Intro ทักทาย สวัสดีครับครับเพื่อนเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Armored Legends ที่ซึ่งเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกโลกของกำลังพลยุทโธปกรณ์และตำนานยุทธวิธีทางบก วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมาก ตำนานรถถัง M1A2 Abrams ของกองทัพไทย อย่าพลาดชมจนจบนะครับครับเพราะนี่คือหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ ขีดขีดขีดซีน1กำเนิดของตำนาน เพื่อนเพื่อนๆครับค่ะในประวัติศาสตร์ยุทธศาสตร์ทางบก มีรถถังบางรุ่นที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรเหล็กธรรมดาธรรมดาแต่กลายเป็นตำนาน และหนึ่งในนั้นก็คือ M1A2 Abrams รถถังรุ่นนี้เป็นผลงานชั้นเยี่ยมของสหรัฐอเมริกา ถูกออกแบบมาเพื่อสนามรบสมัยใหม่โดยเฉพาะ ด้วยน้ำหนักกว่า 60 ตัน แต่เมื่อเคลื่อนที่กลับมีความคล่องตัวน่าทึ่ง เครื่องยนต์เทอร์ไบน์กำลังสูง ราวกับเครื่องบิน อยู่ในตัวรถ ด้วยพละกำลังนี้อาแบรมสามารถทำความเร็วได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรถถังหนักขนาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เมื่อกองทัพไทยตัดสินใจยกระดับกำลังพลทางรถถัง พวกเขาเลือกสิ่งหนึ่งที่ชัดเจน พลังและการปกป้อง และเมื่อได้พบอาแบรมคำตอบก็มาถึง ขีดขีดขีดซีน 2กองทัพไทยกับอาแบรม หลังจากปี 2010 กองทัพไทยได้เริ่มแผนการปรับยุทโธปกรณ์ทางรถถัง เพื่อทดแทนรุ่นเก่าและรับมือกับสถานการณ์ภูมิศาสตร์ที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นป่าทุ่งหรือแนวชายแดน และในช่วงนั้นเกิดความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ไทยได้เลือก M1A2 SEP Abrams มาเป็นส่วนหนึ่งของกองรบไทย นี่ไม่ใช่แค่การซื้อรถถัง แต่เป็นการเลือกวิสัยทัศน์ที่จะสร้างกองทัพทางบกให้ทันสมัย ขีดขีดขีดซีน 3 การออกแบบและการปกป้อง M1A2 Abrams ถูกขนานนามว่าเป็น ป้อมเคลื่อนที่ เพราะด้วยเกราะช็อปแบมคอมโพสิตที่ประกอบด้วยเหล็กเซรามิกและยูเรเนียมเสริม Depleted Uranium เกราะนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันกระสุนทั่วไปได้ แต่ยังเป็นเกราะทางจิตวิทยาสำหรับศัตรู เมื่อเห็นอาแบรมเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ศัตรูก็ต้องชะงัก อาวุธหลักของมันคือปืน 120 มิลลิเมตร smoothbore ยิงทีเดียวเป้าหมายอาจสิ้นสภาพทันที ยังมีปืนกลคู่และปืนใหญ่ 50 คาลิเบอร์แบบหมุนได้สำหรับการโจมตีจากทุกทิศทาง ขีดขีดขีดซีน 4 ภายในรถถัง ตอนนี้ลองมาดูภายในของเจ้าตำนาน กันครับ ค่ะ ในรถถังมีลูกทีม 4 คน ผู้บังคับการ นักเลง ผู้โหลดกระสุน และคนขับ แต่ละคนคือชิ้นส่วนของระบบที่ต้องเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงดิจิทัล ระบบตรวจจับความร้อน laser rangefinder และระบบนำร่อง GPS ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ฝนหรือฝุ่น อาบแรมยังคงล็อกเป้าได้แม่นยำ นี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่คือ เครื่องจักรสังหารอัจฉริยะ ขีดขีดขีด Scene 5การฝึกซ้อม and ยุทธวิธีในไทย กองทัพไทยได้เปิดโปรแกรมฝึกอาบแรมโดยเฉพาะ ทหารไทยได้ฝึกกับผู้ฝึกจากสหรัฐอเมริกา เรียนรู้วิธีควบคุมรถถัง ประสานยุทธวิธีและการปฏิบัติในสนามจริง จากนั้นอาบแรมได้เข้าสู่หน่วยรถถังของไทยพร้อมกับยุทธวิธีสมัยใหม่ ยุทธวิธี Combined Arms Maneuver Rapid Response และ Network Centric Warfare ทุกคันมีการเชื่อมโยงแบบดิจิทัล รถถัง โดรน ศูนย์บัญชาการ ทุกอย่างเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ ขีดขีดขีด Scene 6สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ วันนี้ M1A2 Abrams ไม่ใช่แค่รถถังหนึ่งคันแต่คือสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งของกองทัพไทย เมื่อมันเคลื่อนผ่านในพิธีสวนสนาม เสียงคำกล่าวก็จะดังขึ้น นี่คือ Legend of Steel ในภูมิภาคอาเซียนกองทัพไทยถือว่าได้เพิ่มขีดความสามารถทางรถถังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ แต่คือความภาคภูมิใจของชาติ ขีดขีดขีด Scene 7ประสิทธิภาพ and วิสัยทัศน์อนาคต กองทัพไทยกำลังพัฒนาเครื่องอาบแรมอย่างต่อเนื่อง มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ บำรุงรักษา และระบบวินิจฉัยแบบเรียลไทม์ แผนในอนาคตมีการเพิ่มเทคโนโลยีไฮบริด เกราะใหม่และโมดูลอัจฉริยะ นั่นหมายความว่าตำนานนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่วันนี้ กำลังวิวัฒนาการไปสู่รุ่นถัดไปของพลังและเทคโนโลยี ขีดขีดขีด Scene 8จิตวิญญาณของผู้ชายผู้ขับเคลื่อน แต่เพื่อนๆจำไว้นะครับ ค่ะ เครื่องจักรจะไม่มีค่าหากไร้จิตใจของคนขับเคลื่อน ลูกเรือรถถังไทยนั้นมีวินัย ความทุ่มเทและความกล้าที่ทำให้อาบรามเป็นตำนานมีชีวิต คำพูดหนึ่งที่พวกเขาพูดกันว่า มากกว่า เหล็กอาจแข็งแกร่งแต่จิตใจเรายิ่งกว่า และนั่นแหละคือข้อความที่เราอยากสื่อ พลังไม่ใช่มาจากเหล็กเพียงอย่างเดียว แต่จากหัวใจของผู้ชายที่ขับมัน ขีดขีดขีด ending เอาโรพร้อมเชิญชวน ดังนั้นเมื่อครั้งหน้าคุณเห็นภาพรถถังขนาดมหึมาเคลื่อนที่ลงสนาม จำไว้นะครับ ค่ะ นั่นคือตำนานรถถังของไทย M1A2 Abrams นี่ไม่ใช่แค่รถถังหนึ่งคัน นี่คือเรื่องราวของพลัง ความกล้าและเทคโนโลยียุทโธปกรณ์สมัยใหม่ และตราบใดที่ตำนานนี้ยังยืนหยัดอยู่ ประเทศชาติของเราจะยืนหยัดบนพื้นฐานของเกียรติและความมั่นคง ขอยกย่องเหล็ก ขอยกย่องทหารของเรา Call to Action หากวิดีโอนี้ตรงใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ แชร์และ Subscribe ช่อง Armored Legends เพื่อให้เรานำเสนอเรื่องราวจากโลกยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ ค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ